โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ
เป็นดอกงามๆเลยครับนี่
พอแบบนี้ก็ไข่แน่ครับผม
แมน
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เศร้าเมื่อยเลยเนาะ
นะครับดอกง่ายดอกงามแห้ง
แมนครับ
โอ้ย
ยังอ่อนๆเด้อครับนี่มึงเนี่ย
คุณน่ะ ดอกงามแห้งครับผม
แมนครับ ดอกแข็งๆเลยครับ
พี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย
ดอกง่ายแห้งครับ นี่อู้ยดอกงามพร้อมเด้อครับพี่น้องนี่
เนี่ย
เป็นเขาดงครับของแซ่บครับผมพี่แมนเบิดเลยนี่
โอ้ย คุณนะครับ อวบแห้งครับผม
ดอก แมนครับมึงนี่ อ๋อ นี่ครับเสือมัน
จุ่มนี่ครับผม
แมนพี่ พี่ดอกน้อย
อุ้ย
กำลังขึ้นเป็นจังซี่เนาะ
แม่นครับ พี่งามๆเลยครับ
ขาอวบๆเลยครับ
คุณนะ
นี่
นี่ครับ อุ้ย
แต่ละดอกนี่ครับพี่น้องมึงนี่
ขาตันๆใหญ่เลย
แมนครับผม
ดอกบักใหญ่ดีครับผม
แมนเนี่ยอู้
อุ้ย
เสือนี่น้อยเพิ่น นี่ครับ
งามแห้ง
งาม สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อกับสองบ่าวเช่นเคยครับผมมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาเข้าป่าตามล่าเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้
ครับผม
มื้อนี้เราก็มาไกลเติบอยู่เนาะครับเนาะ
มาทางไหนล่ะบ่าว
พี่ครับช่องช้างง่ำนี่ครับผมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษของเรานี่แหละครับผม
แม่นครับผมสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆเด้อครับผมเช้าสงามครับผม
แม่นครับ ครับผมบรรยากาศก็อ้วนร่มหนาวมากแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ่งทางนี้ออกครับผม รอจากครับพี่น้องพอแล้ว เผิ่งแดงขาลายครับ
ยังระบาด
ถือไม้ <laughs> หัวรุดเลย
มีเสือนะบ่าวเนาะ
แม่นครับพุ่น
นี่ดอกน้อยๆคุณน่ะอุ้ย
ดอกน้อยเก็บมืออื่น อ๋อขาเพิ่นครับผม
คิดว่าทางนี้สิมีเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งแดงข้ามครับผม
แม่นครับ ก็ต้องเห็นดอกน้อยเนาะ
เห็ดผึ้งเขากำครับผม
กำลังออกบ่อทางนี้เนาะ
มานี่ยังพอของแสบอยู่ครับ
แม่นครับ
ดีครับตามดีครับนี่
มันเป็นดอกงามๆเลยครับ เสือเพิ่นกำลังเดินเนาะ
แม่นครับผม คุณน่ะ
ครับ ของแซ่บ
งามเลยครับผม
มันทางนี้ก็พอของแซ่บเนาะ
แม่นครับ กำลังออกงามเลย
กำลังออก แม่นครับ พี่ตั้งอีก2-3ดอกครับ อุ้ยสี่ดอกตัวนี้
งามดีเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ เห็ดเพิ่งเขาดง
ใช่
พอแล้ว
มาแล้วครับผมเห็ดผึ้งเขาดง
ข่อยพอแล้ว
น่าจะเป็นจูมครับผม
ก็น่าเป็นดอกน้อย
มันน่าเป็นจูม
แม่น นี่
จะได้เก็บยาวนี้ด้วยครับผม
แม่นครับผม เห็ดผึ้งเขาดงครับของแซ่บครับผมพี่แม่นเบิดเลยนี่
โอ้ย นะครับ อวบแห้งครับผม
ดอก แม่นครับมื้อนี้อันนี้สองดอก ดอกน้อยเพิ่นยังมีอีกครับ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ
ดอกงามอยู่เนาะ
ยังงามอยู่เลยครับ
หาไปเรื่อยๆครับผม
แม่นครับผม
นะครับอีกดอกนึง
คุณดอกหนึ่งสองดอก
ไหน
อยู่นี่
ดอกดำแห้งครับผม
แม่นครับแนมยากจักหน่อยเนาะ นี่แต่ขา
ค่อยๆซองไปครับผม
แม่นครับ
มีใครอยู่บ้าง
ดอกนี้เพิ่นบานเนาะ
ได้บ่คืออะไรใครเคลียร์ทิมไว้นะครับ ได้อยู่
บ่ได้ครับนิ่มเอาไว้เป็นเสื้อซะ
ใหญ่งามเลยครับ
แม่นครับ อุ้ยเสื้อเพิ่น นี่เก็บอีกโดนอยู่ครับนี่
ใช่ละเบ้าพี่ครับพี่
อุ้ยเห็ดเผิ่งเขาน้อยเด้นี่
ออกงามเลยครับผม
แม่น
นี่ว่าเขาดง
ทางหลังบ่าวต้นพี่
ใส่
ทางไหนพี่
เขาบอกตื่นเต้นแท้
อุ้ยน้ำพุดเห็นบ่หุ่น หุ่นหุ่นหุ่น
เฮ้ยโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม
แม่นครับ
ไปทางไหนล่ะ
เหมือนกันบ่
มาครับผม เหมือนกับสองเบาอุ้ย ไม่เป็นไรครับ งามเลยครับผม
กำลังไงก็มีเนาะ
งามครับ
นี่ดอกน้อย
นี่นะอุ้ย
มันที่ราคา
ครับดอกนึง
ไหน บ่เห็นนั่นนี่
เฮ็ดแล้วบ่
พูดเหมือนทั้งหนามัน
มาครับผม ค่อยๆยองครับผม
นี่ครับ
โอ้ยดอกงามแฮง ของเสียบเลยครับ
เสือเพิ่นเดินไม่ก็มีครับ
ซอยที่2บาทครับผม
นี่ครับ นี่ ยังไม่ทันเบิด
ไหน
นี่ดิ
โอ้เป็นกออยู่ครับ
แต่ว่าเสียแต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
จำมองได้บ่
ไอ้
ได้
อีกดอกนึง ดอกบานครับผม
บานใหม่ๆเด้อครับ นี่ครับ
ดอกน้อยเก่าครับผม
นี่ครับ บ่ถือว่าน้อยแห้งเนาะพี่
แม่นครับ
กันน้อยผมอู้ในเสือเพิ่นครับ ได้เก็บจูหอดปีใหม่เท่ <laughs> นี่
ดอกดำแห้งครับผม
มีเงินผึ่งเขาน้อยกับดอกดำเนาะ
นี่ครับแนมยาก
แต่ก็เก่งแซ่บๆครับ
นี่บ้าดอกนึงจุ่มนึง
สีคือจังขี้ดินเลยครับ
แม่นครับแนมยากอีหลีครับผม
ต้องจ้องได้ดีเนาะ
หัวดำๆเลยครับผม
ผึ่งเขาดงครับ
ดอกน้อยแห้งครับ
แม่นครับผม เต็มใจอะไรล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกเห็ดนะ แต่ดอกน้อยๆเนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ครับเสือมัน
จุ่มนี่ครับผม
แมนพี่ พี่ดอกน้อย
อุ้ย
กำลังขึ้นเป็นจังซี่เนาะ
แม่นครับ พี่งามๆเลยครับ
ขาอวบๆเลยครับ
คุณน่ะ
นี่ เดี๋ยวเก็บอีกโดน อุ้ยพี่
เสื้อ โอ้โหไหม นี่ครับ <laughs> พอตัวน้ำมือเคลียร์ เต็งไปก็มีครับผม
แมนครับ เดี๋ยวเก็บอีกโดนอยู่ครับนี่
ในท่านไหนล่ะ
พี่ นี่พี่
หลายแห้งครับผม
หลายแห้งครับ
พี่ครับ
ไป
ดอกบางใหญ่ดีครับผม
แม่นอู้
โอ้ย
เสือหน่อยๆเพิ่น นี่ครับ
งามแห้ง
งามแห้ง พี่ครับพี่เปิงเครื่องมีดอกบาน
ครับผม โอ้ย
อุ้ยดอกกำลังบานใหม่ๆนะครับนี่ พูดในเปิงเขาน้อย อุ้ยพี่ พอแล้ว
ดอกงามแห้งครับผม
แม่นครับ ดอกแข็งๆเลยครับ ขาบวบ
ขาใหญ่แห้งเนาะ
เนียนครับ ยังขาวๆอยู่ครับ
ครับดอกใหญ่ดอกงามแห้ง
เนียนครับ
อุ
โอ้ย
้ย
ยังอ่อนๆเด้อข้าวนี่มึงเนี่ย
คุณน่ะ ดอกใหญ่แห้งครับผม
เนียนครับ
หมูไปใส่ล่ะ เห็ดผึ้งเทียนครับผมอุ
เห็ดผึ้งเทียน อุ้ย
้ย
ดอกยางงาม
แซ่บแห้งเลยครับนี่
เนียนหวานครับผมนี่ ปกติเป็นดอกเป็นมูเลย
แม่นผมนำหาแล้วครับมัน
เนียนครับ เป็นของกำ
หมองกำครับนี่ สองดอกครับ
ของดอกของต้น ตัวดอกข่อยว่าดอกเดียวเจ้า เป็นผึ้งเขาน้อยครับ มีแต่เห็ดแสบๆเด้อครับนี่มันนี่
สองดอก
มีหนังแล้วเพิ่นเคลียร์เนาะ
แม่นครับ เห็ดละโงกครับดอกนึง
มาพอราชาเห็นแล้วมันเนาะ
ครับ
ดอกแรกแห่งมาเนาะครับเห็นละโงก
ดอกใหญ่แท้
ยังงามอยู่เนาะ
มองว่าดอกครับผม
แม่นครับ
มีแต่ผึ้งเขาน้อยเนาะครับ
ของแสบเหมือนกัน
ดอกไม่ใหญ่เป็นได
แม่นครับ
พี่ครับทางพี่ก็มี
นี่เก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับแม่นครับ
เห็ดผึ้งเขาแป้งครับผม
แม่นครับ 2-3 ดอกครับ นี่คือห้องเก็บอยู่เชียงใหม่นี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
นี่ครับ อุ้ย
แต่ละดอกนี่ครับพี่น้องนะ
ขาตันๆใหญ่เลย
เมียนครับผม
พี่บ้าดอกดำดอกใหญ่แห้ง
ขาเพิ่นเนาะ
นั่นใดสิพอเป็นหมู่เนาะครับ
เมียนพอหมองละดอกสองดอกเนาะ
พี่ครับเห็ดผึ้งแดงก็มี
อุ้ย แดงขาลาย
บ่หูผมเด้อครับเก็บเอาก่อน
เมียนครับ ดอกก็โอเคอยู่ครับพอดีอยู่
แม่นครับ อย่างมือมาบ่พอเนาะ
เมียนจะได้ยังถือห้องเขาบ่
แม่นครับ ดอกนึง พอเป็นหมู่แล้วครับผม
นี่ครับหมูบ่ใหญ่ครับผมอีกดอกนึง หมูบ่ใหญ่แต่ดอกงามๆเด้อครับ
ไหน สองดอกนะครับเอ้าคือลม
เบาเคียวกันนมปังงางเลย อันใดดอกซ้ำนี้เบิดเนาะ
สุดยอดแล้วว่ะ
แม่นครับ
เกือบมันบ่เห็นครับอีกสองดอก
สาม
ไหน
นี่น้ำกัน นั่น
อู้
มีเงาด้วยครับ เพิ่งเขาน้อยครับ เพิ่งเขาดงครับ
ดอกนึงครับ
เห็นหมองตะดอกเนาะขึ้นมาถึง
แม่นครับ ที่ครับพี่น้องครับ โอ
โอ้ย
้ย
ดอกใหญ่แห้งครับ เนี่ยอู้ยดอกงามพร้อมเด้อครับพี่น้องนี่
เนาะ งามแห้งครับมีดอกเดียว
นี่ อุ้ยหอม เปิ่งเขาหน่อยครับ อยู่ใต้ขอนพี่
ดอกนึงครับ อีกสองดอกครับ ดอกจูมก็ย่างอยู่เนาะ
เนียนครับ
ครับข้ามไปครับ
เชื่อหน่อยเพื่อนกระขึ้นมาอีกครับ
แต่ว่าลมหนาวเพิ่นมาสิฟอเบิดแล้วครับผมว่า
เนียนครับแต่กับบ่แน่เด้
โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ
แต่ดอกงามๆเลยครับนี่
พอแบบนี้ก็ไข่แน่ครับผม
แมน หาย
เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เศร้าเมื่อยเลยเนาะ
นี่ครับ นะ อู้
จุ่มสี่ดอกหาดอกครับ
โอ้ยไปถ่วงเลยเด้อครับผมคลิปนี้
ครับ
ดอกงามแฮง
งามแห้งครับ สีก็เข้มพร้อมเนาะ
ผมบ่เห็นครับ
นี่ครับ นี่บาน
อุ้ย ดอกงามแฮงครับผม
ใบไม้กับพกนิดด้วย
ขาอวบแห้งเนาะ
แม่นครับผมนี่
ดอกใหญ่แห้งครับผม
แม่นครับผม เพิ่นว่าถ้าฮอดยามเพิ่นดีนะอู้แบบหลายเนาะ
แม่นครับ เบิ่งครับความหมานทั้งสองบ่าวครับมื้อนี้
หมานหมานครับวันนี้
สุดยอดครับผม มีแต่เห็ดผึ้งแซ่บๆเนาะ
แม่นครับเห็ดเผิงเขาดงครับเห็ดเผิงเขาน้อยแล้วก็
เห็ด โอ้ของแซ่บ
เห็ดเผิงเขากำครับผม
แม่นครับผม
มีแต่เห็ดแซ่บๆด้วยครับ
มีแต่เห็ดหวานๆเนาะ
แม่นครับผม
โอ้บ่คิดว่าป่าศรีสะเกษสิมีเห็ดแบบนี้เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็ไปไกลไกลเนาะ
<laughs> ไปบักไกลนึงครับพี่น้อง
โอ้ได้เต็มตาบักใหญ่หนึงครับผม
แม่นครับผมโอ้
นี่แหละครับเป็นคลิปช่วงเช้าของสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
ถ้าสิพักจะเข้าก็จังสิไปต่อครับผมก็สิมี EP ที่2ครับผม
แม่นครับ แม่นครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวจนฮอดไสบ่าว
จนหาถ่ายคลิปครับผม
ฮอดท้ายคลิปครับผม
แม่นครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลาไปก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้ออื่นมาดูกันว่าสองบ่าวภาพใสครับผม
ครับผม
ทางเดินหน้ากับทางนานๆครับสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับผม
ครับ